แม่ลูกลูกแม่เนาะ ผมแม่ลูกลูกแม่เอ้ยลูกเถิกตัวนี้
แม่จ้ะลูกตัวแรกจ้ะ
ลูกเถิกตัวแรกบ่
จ้ะแม่เป็นสัตว์แล้วจ้ะ
ลูกลูกบักไดเนาะนี่
นี่จ้ะ
ตัวนี้ลูกมีใบมีหลอดบ่
ตัวนี้บ่มีใบจ้ะลูกพริกแดงจ้ะ
พริกแดงบ่โอ้ พริกแดงส้มตัวนี้ลูกผูเด้อพี่น้องครับ
แม่เป็นสัตว์แล้ว
แม่ขึ้นเป็นขึ้นแม่ขึ้นแล้วเนาะ แม่เป็นให้ลูกมาจากตัวล่ะ
ตัวแรกจ้ะ
ตัวที่หนึ่งเนาะ
ใช่จ้ะ
แม่เป็นงัวไทยบ้านครับผมไทยกลางบ้านเฮาเนาะ งัวไทยกลางบ้านเฮาแม่เพิ่นนี่ลูกเพิ่นพริกแดงแต่ใบหลอดบ่มีเสียเท่าไหร่ราคาเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบเก้าลดได้จ้ะ
ห้องไว้ สองหมื่นเก้าพันบาทราคาราคาห้องไว้ซื้อ เออตัวนี้แม่นบ่ ตัวนี้ก็แม่น
จ้ะตัวนี้แม่ลูกแม่จ้ะ
แม่ลูกโคแม่ลูกลูกแม่เนาะ
จ้ะลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองของเพิ่น
แม่อ่างใหญ่
เออ ลูกลูกมีใบหลอดดีบ่
ตัวนี้
ลูกบักไดเนาะนี่เหรอ
เคเอฟจ้ะ
เคเอฟบ่
แม่จ้ะ
อุ้ยลูกงามอยู่เลยล่ะตัวนี้เลย
แม่จ้ะหนังหลดจ้ะ
ลูกสวยอยู่หนังดังดีเนาะ
แม่จ้ะแม่กับอ่างใหญ่
เออสี่เหลี่ยมเลยครับงัวหน่อยตัวนี้สวยเด้อพี่น้องครับ อืม
แม่สูงประมาณร้อยสามแปดถึงร้อยสี่สิบ
แม่ร้อยสามแปดเนาะ
ถึงร้อยสี่สิบ
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ตอนนี้มีติ่งนมนิดนึงลูก
แต้มน้อยหนึงบ่เป็นหยังครับตัวนี้มาถือว่าเป็นสาระเครื่องดำพี่น้องครับ หน้าบ้านบ่เกินสามเดือนเนี่ยบ่
แม่จ้ะสองเดือนกว่าจ้ะ
ถึงบ่
แต่แม่เป็นสัตว์แล้วนะจ๊ะ
แม่ขึ้นแล้วเนาะ
แม่จ้ะ
อืมแม่เราส่งลูกดีตัวนี้ครับผม เออเอาเอา
ตัวนี้เปิดไว้สามสิบเก้าลดได้จ้ะ
สามหมื่นเก้าราคาห้องเนาะ
แม่จ้ะ
มักแต่ตัวน้อยตัวนี้แหล้วมันงามมัน
แม่จ้ะ
อืมซื้องัวแบบนี้ไปบ่ขาดทุนดอกผู้ใดซื้อไปไปพัฒนาได้เป็นตัวแม่นำเนี่ยเอาใส่เบอร์ผมนิดนึงเบอร์เมื่อกี้เนาะ
ศูนย์หกสอง
เอาไหมเบอร์ ศูนย์หกสอง
หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่
สองหนึ่งแปดแปดจ้ะ
สองหนึ่งแปดแปด โทรศัพท์
ตุ้ยค่ะ
ตุ้ยเนาะได้ไหมเพราะว่ามัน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 
จ้ะ
มันอันนี้มันโทรไปมันฝากข้อความน่ะลองเช็คไหมเบิ่ง ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งก็ได้ เออพี่น้องครับมักโทรมาเด้อพี่น้องเด้อราคาต่อกันเอานั่น โพธิ์ศรีสุวรรณบ่
โพธิ์ศรีสุวรรณจ้ะ
เออเดี๋ยวผมโทรหาเด้อผมโทรหาครับ
จ้ะ
ตัวนี้คนไทยแล้วมั้งตัวนี้ชุดสองตัวนี่ของผู้ใดบ่นี่
เขาหนูเหมือนกันจ้ะ
โอ้เอาเอายาวๆเลยเอา โอ้ยบ่เห็นนะนี่เอาเอายาวๆเลยครับ
ลูกสาวซุปเปอร์เอ็กซ์
ตัวนี้ซูเปอร์เอกบ่
แม่จ้ะลูกสาวซุปเปอร์เอ็กซ์ ร้อยสี่สิบบวกลบ
ต่อไปเลยครับ ลูกสาวซูเปอร์เอกบ่งัวเจ้าเดียวกันก็เมื่อกี้ครับซูเปอร์เอกเด้อพี่น้องครับ
แม่จ้ะ
โอ้สี่เหลี่ยมยาวเลยเนาะ แข้งขาดีน้ำ
แข้งขาใหญ่หนังหนา
หน้าตาดี หนังหนางัวนี่ประมาณจัก
เจ็ดเดือนกว่าจ้ะ
เจ็ดเดือนกว่าซูเปอร์เอ็ก
สูงร้อยสี่สิบบวกลบ ใบหลอดครบ
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบบวกลบเนาะน้ำรางมีเนาะโอ้ตัวนี้ซูเปอร์เอ็กครับพี่น้องงัวเจ้าเดียวกันก็เมื่อกี้ครับ
ตำหนิไม่มีจ้ะ
กกหางดี เอองัวซูเปอร์เอ็กครับผม งัวเจ็ดเดือน วัวอายุเจ็ดเดือน
ใบหลอดครบ
ใบหลอดครบเนาะ
เปิดสามสิบห้าต่อรองได้จ้ะ
ราคาลองไว้สามสิบห้าครับ เออสูงสูงใหญ่ ลูกซุปเปอร์เอ็กมีใบมีหลอดหนังหนา ปึ๊บโอเคโอเคโอเคตัวนี้น้ำรางครับ แข้งขาน้ำรางมีครับผม โอ้ยแดงแห้งนอตัวนี้เนาะ
แม่จะได้แค่
ถึกแดดถึกแห้งถึกแดดแห้งแต่งามแดงไปเลย
เหลื่อมค่ะพี่ถ้าอ้วนทั้งเหลื่อมแม่
เอา ตัวน้อยนี่ล่ะ
ตัวหน่อยนี่เป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งจ้ะหกเดือน
เคฟสามหนึ่งจักเดือนล่ะ
หกเดือนจ้ะเดือนกว่า
หกเดือนเนาะ ห่วย
ใบหลอดครบจ้ะ
ใบหลอดครบ
ตำหนิไม่มีจ้ะ ประกันตำหนิให้เลยค่ะ
ทุกอย่างเนาะ
แม่จ้ะ
ประกันตามนี้ทุกอย่าง
แม่จ้ะ
ราคาราคาไป
ราคาตัวนี้เปิดที่ยี่สิบห้าลดได้
สองหมื่นห้าโอ้พี่น้องเคฟเคฟสามหนึ่ง เห็นปะ
แม่จ้ะ
สูงประมาณเมตรเมตรยี่สิบปลายเนาะ
สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบสามบวกลบจ้ะ
ตัว ร้อยยี่สิบสามบวกบวกตัวนี้ร้อยสามสิบปลาย
ตัวนี้ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเนาะ
เพราะหนูวัดมาเหมือนเลย
อืม อ๋อ โอ้หน่อยสองตัวนี้อนาคตดีพี่น้องเด้ออนาคตมีอนาคตแท้ล่ะไปซื้อไปบ่ขาดทุนนะ เครื่องก็ดีครับพี่น้องครับลูกตัวนี้ เออตัวนั้นมักซุปเปอร์เอกตัวนั้นเด้อพี่น้องตัวนั้นแดงอีหลีตัวนั้น ใบหลอดมีครบทุกอย่างระวังสั่น
แม่จ้ะครบจ้ะ
เบอร์เดียวกันก็เมื่อกี้เนาะ
จ้ะ
เอาทวนมาอีกเบิ่งโทรศัพท์เจ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่
สองหนึ่งแปดแปด
สองหนึ่งแปดแปดตัวนี้สองสองหมื่น
สองหมื่นห้าลดได้
สองหมื่นห้ารถใดตัวนั้น
สามสิบห้าลดได้จ้ะ
สามสิบห้ารถใดพี่น้องเห็นคลิปโทรมาได้พี่น้องครับงัวสวยๆเลยครับคอกด้วยกันครับเจ้าเมื่อกี้ เออครับชุดนี้ ไป พี่สวยครับผมให้มาให้มาเด้อครับผม ซื้อยังนะครับผมอันนี้ห้อยผมลืมถามเจ้า ซื้อตุ้ยเนาะโพสีสุวรรณครับ เดี๋ยวผมสิไปย่ามอยู่ดอกโทรหา สุกนี่เสียวจะง่วงงามให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องครับสีทายจะบ่ง่วงงามให้ เพราะมันถามหาหลายโพดง่วงแม่สาวน้อยเนาะพ่อเนาะ สาวน้อยบ่นี่ แม่สาวน้อยเนาะ สาวน้อยโอ้ เนื้อหนังบ่ต้องไปเว้าถึงแล้วพี่น้องมาเต็มๆเลยเนื้อหนังเนาะ เนื้อหนังมาเต็มๆเอาเบ่งขี้เบ่งยังขี่น้ำลางที่ล่ะ น้ำลาง น้ำลางมีครับผม สูงเมตรสี่สิบได้เลยบ่ เมตรสี่สิบบวกบวก เป็นรูปเบิ่งได้ล่ะพ่อ
จังว่าเด้อ
จังว่าเด้อบ่ฮู้เนาะ เออเอาพี่น้องครับพิจารณาเอาเองเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งหางแล้วก่อน เครื่องดำนะพ่อ เครื่องดำพี่น้องเบ้าเครื่อง เครื่องดำเครื่องดำ กกแข้งกกขาหน้าตาดีครับ ใบหูมาล้วนๆเลยพี่น้องครับ เนื้อหนังพับหนาดีน้ำด่างเงา เออเปิดไว้ไหนไปไหนพ่อ ราคาเปิดไว้ที่สามหมื่นสาม สามหมื่นสาม ราคาห้องไว้ซื้อเนาะ ต่อกันเอาเบิ้ง เบิ้งตั้งผีก่อน เบิ้งอ้อมทางนี้ก่อนเด้อที่นี่ เออตัวนี้สวยมีทุกอย่างเลยเนาะ
กันมาสุยาง
สามหมื่นสาม สามหมื่นสามพี่น้องพิจารณาเอาเองครับผมงัวหน่อยตัวนี้สวย สวยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเบิ่งแล้วมันมันคืออยู่ตัวนี้เดี๋ยว เอาพี่น้องครับ พี่น้องมาเบิ่งงัวงัวงามตัวนี้เด้อพี่น้องครับสามหมื่นสามนะพ่อเนาะ
ครับครับ
สามหมื่นสามแต่ลูกใบหลอดบ่มีเด้อพี่น้องครับ สามหมื่นสาม สี่เหลี่ยมเลย สี่เหลี่ยมเอา ยางผ่านหน้ากล่องเสยแล้ววะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เออเอาสามหมื่นใส่เบอร์โทรศัพท์นิดนึงโทรศัพท์พ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สามสอง
สามสอง
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่ง ครับผมสามหมื่นสามเนาะ
ครับ
ที่สวยที่สวย พี่น้องครับตัวนี้สวยตัวนี้สวย โทรมาพี่น้องครับโทรมาต่อราคากันเอาเนาะ ยังลดได้อยู่เนาะ
ครับรถได้ครับ
เออลดได้ลดได้
แม่เจ้าข่อยบ่เขา
เออเพื่อมันถึงขายน้ำกันนะ เอามาเบิ่งง่วงงามมาที่นี่พี่น้องเด้อ ง่วงงามครับเอา แสดงว่าคอกมันจืดมานี่
เออของชื่อ
คอกคอกมันจืดเนาะ จักเดือนอะไรนี่ง่วงตัวนี้
ประมาณสักเดือนไม่พุ่ม
จักเดือนละพอ ประมาณสิบเดือนเนาะโอ้ยพี่น้องง่วงสิบเดือนใหญ่ไปไหนแล้วต่อไปนี่
แม่น
กกขาบางทีแหละพี่น้องครับว่าแม่นลำตาลนะพี่น้องเด้อหางยาวลามดินเนาะโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่โพด
ไง
มันจะเข้าไปย่านย่านย่านมัน เข้าข้างหลังมาได้อะจุ้งออกจุ้งจุ้งออกมาเบิ่งดึงดึงออกมาเบิ่ง
ผมบ่มีบอก
เอามาเอามาพี่อีหลามามาให้เบิ่งน้ำกันเนี่ย อ่าบ่ต้องบ่ต้องเบิ่งงามๆเออโอเคขนาดนี้แหละพี่น้อง เฮ้ยลูกบักได้เนี่ยพ่อ จำซื้อบ่ได้เนาะแต่ว่ามีชาติตระกูลแล้วเนาะ มีชาติตระกูลเด้อ
งัวรุ่นมีชาติตระกูลแล้ว
ก็ผมก็ว่ามันเป็นตระกูล เค เอฟ ละมั้งนี่เนาะ
เออ
ใบหูสำลำตาลพี่น้องบ่จ้ะ บ่ ใบสำลำตาลในหูเพิ่นนั่นครับมันใหญ่แห้งเลย ใบสำลำตาลเลยพี่น้องตัวนี้ใหญ่อีหลีพี่น้องครับตัวนี้ ราคาละเปิดตัวไรละพอตัวนี้
เปิดเท่าไหร่
จากไหนเท่าไหร่
สองแปดห้าร้อย
เท่าไหร่ก็
สองแปดห้าร้อย
โอ้ บ่ต้องไปเลี้ยงได้พี่น้องมาหาซื้อรถ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
งาม
เลี้ยงมันเมื่อยตัวมาหาซื้อตลาดนี่แหละครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
เออกูกูไม่อยากลงไปลงยาก
เดี๋ยว ตรงนี้ออกแล้วถอยก่อน เครื่องดำเครื่องดำกกหางใหญ่พี่น้องซ้ำแขเลยเพื่อน เออ อุ้ยตัวนี้พี่น้องครับออนซ่อนงัวตัวนี้งัวหน่อยตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้าร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่แหละครับ โอ้อันตรายไว้ว่านี่ แล้วแม่นี่เหรอพ่อ แม่เพิ่นขายไปแล้ววะ โอ้เฉพาะลูกนี่สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ขายแล้ว ตัวนั้น งูมันบนตัวนั้นบ่คนละตัวบ่
แม่เพิ่นขายไปแล้วครับผมพี่น้องครับเพิ่นสิขายแต่ลูก ไซเบอร์โทรศัพท์มาที่นี่โทรศัพท์พ่อ โทรศัพท์เจ้าแล้วด่วนๆเลย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า สองหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้อง เอาโทรมาพี่น้องครับสวยๆเลยครับตัวนี้ครับ แม่เป็นขายแล้วครับผมพี่น้องครับผม ซ้ำลำตาลด้วยล่ะไว้ซ้ำ ไม่ผัดไง <laughs> หูแม่ เอา เอาหยาบพี่น้องซาโลเล่ตัวนี้มันขายกันสามหมื่นตัวใดนี่ มันซื้อเป็นตีเป็นงอโค้งไปแล้วครับ มันขายไปสามหมื่นสองตัวนี้ โอ้ ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบกว่า
อยู่นี่เราไม่ต้องไปใส่ อันเท่าใดบางนี่เขาซื้อย่ำเนียมอีก
ร้อยแปดสิบกว่า
ย่ำเนียม มัน ว่ากินบ่ตะบัวหาของ
มาเบิ่งว่าที่นี่ครับยาวๆซ้ำตู้รถไฟ วัวแม่ โคมแม่แม่ลูก
ครับผมราคาสามหมื่นแปดพันห้าครับ
สามหมื่นแปดพันห้าเนาะลูกแม่เนาะ
ครับผม
ขันเอ้ยเป็นเล่เล่มันเนี่ยเนาะ
เล่มันครับ
เล่มันเนาะ
สมพอพอมัน
พอพอพอเป็นเล่บ่
ครับ พอแม่พอที่เป็นบามัน
พอเป็นบ้ามันเนาะเขาเอิ้นเล่มันเนาะ ลูกเราอยู่ตรงนี้พี่น้องครับ หลังเป็นกระด้านเลยครับผม พอเป็นบ้ามัน งัวหน่อยตัวนี้งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อมันยาวๆได้แม่เนาะยาวได้แม่เนาะ แม่นี่เป็นเป็นเล่ เล่ครึ่งหนึงมั้งบ่แม่นเล่แท้เนาะ
ครับครับครับ
แม่ก็เป็นเล่มันเนาะ
ครับครับเล่
เออเล่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม เออลูกเราจักเดือนละไอ้ ลูกเราได้จักเดือนละห้าเดือนบ่
ประมาณนี้
ราคาไปเท่าไหร่ราคาจากใดเท่าไหร่
หกพันห้าครับสามหมื่นหกพันห้า
ราคาจากใดสามหมื่นหกพันห้าเด้อพี่น้อง
แต่ก่อนก็แต่ก่อนก็สี่หมื่นแล้ว
สมัยก่อนกับราคานี่บ่ได้เนาะ
ครับครับ
ตอนนี้มันก็ตามสถานการณ์ เศรษฐกิจเป็นแนวนี้พี่น้องโอ้ยงัวตัวนี้งามงัวน้อยแดงเลยครับ พอมันเป็นเป็นเล่เนาะโอ้ยพอเป็นบ้ามันเนาะ
ครับครับผม
เออเล่มัน โอ้ยนี่ขายแล้วบ่อ้ายนี่ งัวโค้งตัวนี้ไปละ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมบอกผมเอา
ใส่โทรศัพท์มาที่เราโทรศัพท์เจ้า
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด
สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับผม
งัวอยู่ทางไหนเนาะอ้าย
อยู่ อุบลนี่แหละครับ
อุบลเนาะ
ครับผม
เออโทรไปหาเนาะพี่น้องเด้อ
ครับครับ
ใครอยากได้งัวเล่มันเด้อพี่น้องโทรไปหาเราเข้าใจครับผม หาราคา ครับตัวนี้สองหมื่นสามพันห้าได้อพี่น้องงัวแม่สาว คือจิบ่เคยบ่เคยเข้าสนามเนาะ
บ่ขายคูณออกไป
โอ้ขายคูณไปบ่
ครับฮัลโหลเอามืด
โอ้ตัวนี้งามเด้อ
มาตัวทุนสานี่นะ
เอาจับจับเบิ่ง
ตัวทุนสาเนี่ยอาจจะขายมวยตัวนี้ให้ ตัวเจ้าต่อไปนั่นล่ะ
ผมถ่ายไปบ่เมื่อกี้ถ่ายไปยัง ผมถ่ายไปแล้วบ่
ขายไปแล้วมั้งเท่านั้นจะไหน
ห่วย ตุ๊กตา พี่น้องมาเบิ่งงัวใหญ่เด้อว่าเทื่อนี้เฟรมใหญ่ๆงัวแยกลูกลูกเพิ่นขายไปแล้วเนาะ
ลูกมันอยู่
ลูกลูกอยู่ข้างหลังไงงัวแยกลูกโอ้สูงใหญ่พี่น้องครับ ว่าแม่นยักษ์น้อยตัวนี้ร้อยเจ็ดเจ็ดสิบได้บ่ ได้อยู่เนาะ
หกสิบหกสิบหกสิบนี่ละ
หกสิบไปปลายๆเนาะ เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วพอ
ได้ลูกสองตัว
ให้ลูกมาสองโตเนาะแยกไปเนาะ ฮ้นไอ้นี่ขึ้นขึ้นแล้วบ่นี่หรือสมแล้ว
สมแล้วสมแล้ว
โอ้ผสมมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องถามหาว่างัวแยกลูกแล้วตัวนี้ผสมให้เรียบร้อย ใหญ่ครับผม ฮ้นหาลูกได้ไหนแม่นบ่
หุ่นลูกมันอยู่
ฮ้นหาลูก
มันหาลูกมัน
โอ้ฮ้นหาลูก แค่นี่มันเป็น มันเป็นลูกกระทบไปเนาะ เป็นลูกกระทบบ่พอ สายลูกกระทบ
บามันแล้วตามมึง
บ้ามันเลยบ่
เออ มันกระทบเนาะ
เออ ติดโบดหน่อยนึงนะพอเนาะเขาเขาจากเจ้าหน่อยนึง เออผสมเลยจักเดือนแล้วพอ
สามเดือนน่ะ
ได้สามเดือนแล้วเนาะ ผสมสามเดือนแล้วเด้อพี่น้องสมวังได้ไปพ่อ
สมโต
คมโตในบ้านเนาะโอ้ พี่น้องครับพี่น้องทางภาคกลางที่ถามหาผมว่า งัวแยกลูก ทายให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ร้อยหกสิบไปปลาย ห้องหาลูกแล้ว ที่สวยครับ เฟรมใหญ่ๆราคาเท่าไหร่พ่อ
ราคาห้องสามสิบห้า
สามสิบห้าบ่ เพิ่นห้องไว้สามสิบห้า ตัวนี้งัวแยกลูกสามสิบห้าเด้อพี่น้องครับ วัวแยกลูกสามสิบห้า เออ ใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับพอใส่เบอร์ให้ผมนิดนึงพ่อ โทรศัพท์พ่อ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
แปดเก้าเก้าหกสอง
แปด แปดเก้าหกสอง
แปดเก้าเก้า
เรียกเรียกงัวครับงัวแยกลูกพี่น้องครับ โอ้มองหน่อยมาเนาะ พี่น้องโทรมาเด้อพี่น้องเด้องัวนี่งัวแยกลูก เออเฟรมใหญ่ๆครับผมแต่ว่านี่ท้องสามเดือนแล้ว ท้องสามเดือนแล้วครับ เอาที่สวยครับพี่น้องครับ มักโทรมาพี่น้องเพราะพี่น้องให้อยากให้ผมหางัวอยากลูกผมหาหาได้เท่านี้แหละพี่น้องเด้อตัวนี้งามสุดแล้วตัวนี้ นมซีน้ำรางดีนะพอเนาะแข้งขาบ่มีตำหนิรับประกันทุกอย่าง เครื่องดำพี่น้องโอ้ร้อยหกสิบปลายกับร้อยเจ็ดสิบ ค้นหาลูกเนาะ <laughs> แม่ลูกเลขสองหมื่นห้าบ่ แม่ลูกเลขสองหมื่นห้าบ่ ลูกกับแม่
ลูกเกิด
ลูกเกิกว่า
ครับผมค่อยไปกินน้ำบ่
สองหมื่นห้าครับพี่น้องครับ ราคากับบ่แพงพี่น้องอยู่ในเกณฑ์นี่แหละพี่น้องงัวงัวมันถือ งัวมันถือช่วงนี้ฝากมาหาซื้อไว้เด้อ เจ้าหน้ามันแพงมากเขาบ่ขายราคานี่ได้ประเทศนี้
สองหมื่นบ่หลายดอกต่อได้
ตอนในมันมือมามาเอาเบอร์เอาเบอร์มาเอาเบอร์มา เอาเบอร์สามารถที่เราประเทศนี้มา
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งห้าสองศูนย์แปดเก้า
ครับ
น้าหอยพ่อสีเขา
โคสีคือเก่า
ครับผม
ก็เก็บขาช่วงนี้เรายางมาได้แล้วว่า
ผมเก็บขาในบนง่วงเก็บขาเจ้าของ
เออของเก็บขา เอามาโทรมาครับพี่น้องครับ
พร้อมส่งเด้อบอกเพิ่น
พร้อมส่งบ่
ครับผม
พูน พูดแล้วครับ